สวัสดีครับเด็กๆ ในวันนี้นะครับชาวแก๊งทิกเกอร์โชว์ของเรานะครับจะมาเล่นซุ่มครับซุ่มยิงปืนกระสุนน้ำอีกแล้วครับในวันนี้นะครับกติกาของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับวันนี้จะเป็นการยิงในเกมที่รูปเกมที่เรียกว่าซิงเกิลนะครับ จะไม่มีทีมไม่มีฝ่ายนะครับวันนี้จะเล่นเดี่ยวทั้งหมด แล้วก็ทิกเกอร์จะรับหน้าที่เป็นอะไรครับ
กรรมการครับ
เป็นกรรมการ <laughs> เป็นกรรมการวันนี้ทิกเกอร์จะเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็เป้าของเรานะครับวันนี้ต้องยิงให้เป้าขาดนะครับนี่เป้าจะอยู่ที่หัวนะครับ พอเป้าที่อยู่บนหัวเนี่ย ทุกคนก็จะเล็งมาที่หัวนะครับอุปกรณ์สำคัญเลยที่จะต้องป้องกันนะครับก็คือแว่นตานะครับป้องกันดวงตาของเราตอนนี้ safe อุปกรณ์โอเคครับปลอดภัยหายห่วงครับ ตอนนี้พร้อมกันหรือยังครับ การเล่นนะครับวันนี้รูปแบบซิงเกิลนะครับไม่มีข้างนะครับตอนนี้ยิงกันครับดูสิครับว่าใครจะเป็น the one ครับจะเป็นผู้หลงเหลือ เป็นผู้ชนะครับที่รอดอยู่หนึ่งคนครับตอนนี้พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวจะนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวพอได้เวลาครับกรรมการจะเป่านกหวีดนะครับให้สัญญาณ ตอนนี้ครับกรรมการสั่งได้เลยครับนับถอยหลังเลยครับแล้วเป่านกหวีดครับ ฟังสัญญาณกรรมการให้ดีนะครับฟังเสียงนกหวีดด้วย นกหวีดดังคือเริ่มเกมนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับ ขาดแล้วออกขาดแล้วออก ตอนนี้ดวลแล้วครับดวลแล้ว
มาแล้ว
กรรมการเป่าแล้วครับมีการฟาวเกิดขึ้นครับตอนนี้
โอ้พี่โอ
เดี๋ยวมาดูเป้ากันก่อนเมื่อกี้มีการฟาวเกิดขึ้นครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูเป้าก่อนใครเป้าขาดหมด เดี๋ยวมาเช็คสำรวจก่อน
แรงว่ะ
คนแรกลีโอมาดูก่อน ลีโอขาดไหมครับ
ไม่ขาดครับ
ของลีโอไม่ขาดมาดูอ้ำครับอ้ำขาดครึ่งเลย ของนายขาดป่ะ ขาดของนายขาดครับนี่ครับโฟมก็ขาด แล้วก็ของเบียร์ครับเบียร์ก็ขาดด้านบนนะครับ พี่ก้องขาดแล้วครับนี่ด้านบน ปาล์มก็ขาดครับ พี่อาร์มอะ พี่อาร์มก็ขาดครับดวลโหดครับ พี่จับขาดด้านบนเหมือนกันสรุปครับตอนนี้มีลีโอคนเดียวครับ ในรอบที่2นี้เดี๋ยวจะทำการแข่งอีกรอบนึงรอบ2จะแข่งเป็นแบบเป็นทีมครับ จะเป็น battle กันเดี๋ยวมาแบ่งทีมก่อนพอแบ่งทีมได้เดี๋ยวจะมาเริ่มเกมกันครับรอบที่2นี้จะเล่นเป็นการชิงธงนะครับเดี๋ยวจะเอาธงปักไว้ตรงกลางสนามครับแล้วก็มาแย่งกันตอนนี้แบ่งทีมกันก่อนแบ่งเลยครับ ชมหน้าทีมของพี่อาร์มครับก็จะมีพี่อาร์มก้อง ปาล์มโฟมแล้วก็พี่อาร์มนะครับนี่อันนี้ทีมพี่อาร์มครับเดี๋ยวมาดูทีมของ พี่จับครับ ทีมพี่จับก็จะมีพี่จับ เบียร์ ลีโอนายแล้วก็อ้ำครับโอเค แล้วก็นี่ครับจะต้องมาแย่งชิงครับอันนี้เอาหมวกมาแย่งชิงที่หมวกครับ ตอนนี้พร้อมหรือยัง เดี๋ยวฟังเสียงกรรมการนะครับกรรมการจะเริ่มนับถอยหลังครับไปเลยครับวางแผนแล้วก็หาที่แอบเลย
พร้อมยัง
ตอนนี้กรรมการถามแล้วครับ กรรมการนับถอยหลังเลยครับ
พร้อม 3 2 1
ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับนกหวีดดังแล้วครับ แผนจะวางมาเหมือนกันครับคือล้อมที่หมวกเอาไว้ครับเดี๋ยวมาดู ใครจะบุกก่อนครับ
โอ้บุกแล้วนะเฮ้ย พี่ก้องโดนผมยิงไง ไม่ทันแล้ว มันเอาธงแล้ว
โอเคจบครับจบ เกมครับชิงธงเกมแรกจบแล้วครับตอนนี้ทีมพี่อาร์มนะครับเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าทีมตรงข้ามครับ กลัวที่จะโดนยิงครับก็เลยไม่มีใครกล้าบุกเข้ามาชิงธง ทีมพี่อาร์มวางแผนครับลุยเข้ามาชิงธงก่อนเกมแรกชนะไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเกม2ครับเอาวางแผนให้ดี ในเกมที่3นี้นะครับเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงกติกานิดหน่อย ทั้งสองฝ่ายนะครับจะมีหมวกคนละสี ทีมพี่จับนะครับต้องรักษาหมวกสีฟ้านะครับ อยู่ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ทีมของพี่อาร์ม กำลังวางแผนครับทีมพี่อาร์มนะครับจะมีหมวกสีแดงอยู่นะครับ พี่อาร์มก็จะต้องรักษาหมวกสีแดงเอาไว้ให้ได้ครับนะครับหมวกสีแดงอยู่ด้านหลังของพี่อาร์มนะครับ ถ้าทีมไหนนะครับโดนเข้าไปชิงหมวกได้ทีมนั้นถือว่าแพ้นะครับ เป็นกติกาใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูการแข่งขันกันครับ
พร้อมไหม 3 2 1
เกมชิงหมวกระหว่างหมวกสีแดงและหมวกสีน้ำเงินครับเริ่มขึ้นแล้วครับ เอาพี่นายจับกบแล้วครับ โอ้โหพี่นายทุ่มทุนครับ
ฟาว โดนแล้วอ่ะ ผมไม่เอาฟาวแล้ว หลุดแล้ว โอ้พี่อาร์มอ่ะ โอ้ พี่ก้องอ่ะโดนแล้วอ่ะ
เอาหมดคือยกมือครับหมดคือยกมือเดินออกเลย
ผมยิงนี่ยิงเลย โอ้
เหลียวบุกเดียวครับทนไม่ไหวครับทนไม่ไหว ต้องถอยครับตอนนี้
ยิงเลย
พี่อาร์มลุยแล้วครับตอนนี้ ดวลแล้วครับ ลีโอขาดครับลีโอขาดแล้วโอขาดแล้วครับจบครับ โอเคจับฟาวครับจับฟาวไปแล้วครับเป้าหลุดไปแล้วครับ พี่อาร์มบุกมานี่แล้วครับระวังเป้าให้ดีครับอาร์มตายครับอาร์มตาย พี่อาร์มบุกเข้าไปแล้วครับเกมแล้วครับกรรมการเป่า เกมแล้วครับเกมแล้วครับตอนนี้ ทีมพี่อาร์มชนะ2รอบแล้วครับชิงหมวก
ไม่มีลูกกระสุน ให้พี่ยิงได้ไงเนี่ย
ตอนนี้เกมจบแล้วครับ เดี๋ยวมาดูมาสำรวจร่างกายกันก่อนตอนนี้ ลุยหนามครับนี่ดูขาพี่อาร์มครับ
บาดแผลเบียร์เต็มเลย บาดแผลเบียร์ เบียร์ดูดิ
เมื่อกี้เบียร์วางกับดักใช่ป่ะ
พี่ครับเมื่อกี้
วางกับดักทีมตรงข้ามครับแต่ตัวเองวิ่งหนีครับแล้วก็ล้มติดกับดักตัวเอง
นี้ผมวิ่งหนีเกือบไม่ทันครับกิ้งลงแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้พี่นายจับกบด้วยพี่นายบอกตัวเองจับกบครับ ตอนนี้สำรวจร่างกายครับ
บุฟโฟบุฟโฟ ตกใจหาหมวกไม่เจอ
<laughs> เดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันของวันนี้หน่อย วันนี้นะครับผลการแข่งขันรอบแรกครับซิงเกิลผู้ชนะคือลีโอนะครับเพราะว่าซุ่มนานไปหน่อยไม่ได้ออกมายิงเลยไม่ได้ดวลครับแล้วก็ในรอบที่2ครับเล่นชิงหมวกครับชิงหมวกกลางสนามทีมของพี่อาร์ม เป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วก็ ในรอบที่3เล่นชิงหมวกของฝั่งตรงข้ามนะครับหมวกแดงกับหมวกน้ำเงินทีมของพี่อาร์มก็เป็นฝ่ายชนะอีกตามเคยครับ เดี๋ยวต้องมีการฝึกครับไปฝึกวางแผนกันมาใหม่แล้วเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ครับ คลิปนี้ต้องขอจบ การเล่นไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปเล่นอะไรใหม่อย่าลืมติดตามชมไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย